สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ปุ๊กลุกเผยความรู้สึกหลังอแมนด้าไม่เข้ารอบ ห้า คน สร้างความงุนงงให้กับคนไทยทั้งประเทศ หลังจากที่สาวอแมนด้าออบดัมตัวแทนสาวไทยที่เดินทางไปประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ ที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกา ที่สุดท้ายแล้วสาวอแมนด้าก็ไม่ได้ไปต่อในรอบ ห้า คนสุดท้าย จนทำเอาแฟนๆต่างพากันแห่ส่งกำลังใจให้กับสาวอแมนด้ากันอย่างล้นหลามรวมถึงสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่เคยเข้าประกวด Miss Universe สองพันสิบ คว้ารางวัลขวัญใจช่างภาพมาได้ ล่าสุดยังได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงอแมนด้าว่า ถึงช็อกที่น้องไม่เข้ารอบ แต่สำหรับปุ๊กลุกน้องอแมนด้าทำดีที่สุดแล้ว น้องเป็นตัวแทนที่สุดยอดมากๆ ตลอดการเก็บตัวไม่เห็นรูปที่น้องแสดงถึงความเหนื่อยออกมาเลย ตอนที่ใส่ชุดราตรีออกมาบนเวทีคือนึกในใจว่ามงสามมาแน่ๆทุกปีที่ประกวดก็ยังคงคิดถึงทุกๆโมเมนต์ที่ปุ๊กลุกเอง เคยสู้เพื่อสายสะพายไทยแลนด์ ตั้งแต่ใช้ชีวิตมาต้องยอมรับเลยว่าช่วงเวลาที่เหนื่อยที่สุด คือตอนไปประกวด ไม่เคยมีอะไรที่เหนื่อยกว่านี้อีกแล้ว ที่เราเหนื่อยคงเป็นเพราะว่าเราไม่ได้สู้เพื่อตัวเราเอง เพราะนั่นหมายความว่าเหนื่อยเมื่อไหร่เราก็แค่หยุดพัก แต่ครั้งนั้นคือเราแบกความหวังของคนไทยทั้งประเทศไว้ในหัวใจของเรา เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่เคยพักเลยแม้แต่วินาทีเดียว สู้จนสุดใจ อาจจะทำถูกใจกลุ่มหนึ่งบ้าง ไม่ถูกใจใครบ้าง แต่สารภาพจากใจว่าทำทุกอย่างด้วยความหวังของคนไทย อยากให้คนต่างชาติเห็นสายสะพายประเทศไทยให้บ่อยที่สุด ความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศอื่นก็ต้องมี ซีนเด่นก็ต้องได้ คิดทุกๆวินาทีจริงๆทำทุกอย่างทุกอย่างสุดกำลัง สุดความสามารถของเด็กผู้หญิงอายุ ยี่สิบ คนหนึ่งที่ทำได้ ร้องไห้ตอนประกวดไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่ทุกครั้งที่ย้อนนึกถึงรู้สึกภูมิใจ ภูมิใจทั้งความสู้ของตัวเอง และภูมิใจที่สุดคือ พลังแรงเชียร์ของแฟนนางงามไทยทั่วประเทศ เป็นพลังใจที่โคตรสุดยอด ตัวแทนคนไทยโชคดีที่ได้เกิดในแผ่นดินไทยที่มีคนไทย แฟนนางงามไทยที่สู้สุดใจไปกับนางงาม ทุกๆปีคนคาดหวังมงกุฎที่สามแต่ไม่ว่าจะได้หรือไม่ เชื่อว่าตัวแทนทีมชาติไทยนางงามทุกคนที่ไป จะเป็นตำนานและอยู่ในใจของคนไทยตลอดไปค่ะ ถึงจะผ่านมาสิบปีแล้วไม่เคยขาดหายไปจากสายเลือดเลย ขอบคุณคนไทยแฟนนางงามไทยทุกคน ในการสนับสนุนปุ๊กลุกตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เสมอมานะคะ แฮชแท็กใครติดตามปีนั้นกันบ้างนะ และขอใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้น้องอแมนด้า น้องสุดยอดมากๆจ้ะ แม้น้องไม่ได้มงกุฎจากเวทีใหญ่ แต่น้องได้มงกุฎจากคนไทยทั้งประเทศแล้วนะคะ แฮชแท็ก Miss Universe สองพันยี่สิบ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ